สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรนะคะ ผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบ บ่ว่าสิเป็นอาชีพหลักและก็อาชีพเสริมทุกท่านนะคะ มื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดพาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามมื้อเช้านะคะสำหรับฟาร์มกบน้อยๆนะคะ ของลูกอ๊อดเองนะคะ บ่อที่พี่น้องกำลังเห็นอยู่นี่เป็นบ่อกบเนื้อนะคะ ตอนนี้กำลังใหญ่แล้วนะคะ ประมาณยี่สิบตัวต่อกิโลนะคะ ประมาณยี่สิบตัวต่อกิโลนะคะ ตัวใหญ่กะมีนะคะพี่น้อง ตัวซ้ำหนึ่งนี่ก็มีนะคะ แต่ว่าตัวนี้เราบ่ขายนะคะ เสียไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์เนาะ จะเอาไว้ทำเป็นพ่อแม่พันธุ์นะคะ เดี๋ยวให้มันใหญ่ขึ้นมาก่อนนะคะ ประมาณจักสิบตัวโลนี่กะเริ่มที่จะแยก เป็นตัวผู้ตัวเมียแล้วก็เลี้ยงต่างหากแล้วนะคะ พี่น้อง ตอนนี้ก็ให้เพิ่นอยู่นำกันไปก่อนนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ทันได้บ่งบอกว่ากบตัวใดเป็นตัวผู้ตัวใดเป็นตัวเมียนะคะ ลักษณะยังไม่เด่นนะคะ พี่น้อง ถ้าเป็นกบอ่าตัวผู้เนี่ย เพิ่นก็สิมีหม่องคางเนาะ เป็นสีสีดำๆนะคะ ส่วนกบตัวเมียเนี่ยก็คางก็สิบ่สีดำนะคะ พี่น้อง แล้วก็สังเกตตัวเมียก็สิใหญ่กว่าตัวเถิกนะคะ ตัวผู้ ตัวผู้ก็สิน้อยกว่าตัวเมียนะคะ สังเกตง่ายๆแค่นี้พี่น้องบ่ต้องไปเอ่อสังเกตยากนะคะ แต่ว่าคือตอนเนี้ยมันก็สิส่ำกันเบิดแหละนะคะ เพราะว่ามันบ่ทันได้ใหญ่ปานใดเนาะนะคะก็ประมาณจักสิบตัวต่อกิโลนี่ แล้วก็กบนั้นเริ่มจะร้องส่งเสียงเนี่ยก็แสดงว่าสามารถที่จะแยกเพศมันออก แล้วก็เลี้ยงต่างหากได้แล้วนะคะ หรือพี่น้องสิเลี้ยงไปก่อนเลี้ยงไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าสิฮอดฤดูหนาวนะคะ ฮอดฤดูหนาวนี่พี่น้องก็จั่งจับออกก็ได้นะคะ จับแยกออก แล้วก็ให้เพิ่นจำศีลไปเลยนะคะ หรือถ้าพี่น้องมีเวลาว่าง ถ้ากบมันใหญ่พอสมควรพอประมาณ พี่น้องก็จับแยกออกไปเลยนะคะ เพื่อที่จะได้เลี้ยงง่ายขึ้น ขุนง่ายขึ้นนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็คือสำหรับการเลี้ยงกบไว้ถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์นะคะ มาถึงสำหรับบ่อนี้นะคะบ่อนี้เป็นบ่อ ลูกกบนะคะแต่ก่อนมันจะเป็นบ่อฮวกเนาะเพราะว่าลูกอ๊อดได้เอาฮวกมาร่วมกันนะคะและที่นี่ คือตอนนี้นะคะฮวกเหล่านั้นมันเป็นลูกกบใกล้สิเบิดแล้วนะคะพี่น้องถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะที่เหลือนี่ก็คือว่าบ่หลาย นะคะ ที่เหลือนี่ก็คือออกขาหลังแล้วสองขาก็มี แล้วก็กำลังสิเป็นโตกบก็มีนะคะแต่ว่าส่วนหลายนี่ก็คือเป็นโตกบเบิดแล้วนะคะพี่น้องอันนี้เราก็สิปล่อยไปเลยนะคะปล่อยให้เลี้ยงใหญ่ไปเลยนะคะตัวใดตัวใดตายก็คือตายไปนะคะเหลือหลายเหลือหน่อยเราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะคะพี่น้อง อันนี้ก็เลี้ยงเป็นกบเนื้อในอนาคตนะคะอีก สองสาม เดือนนี้เลี้ยงไว้ถ้าขายพันยามแล้งนะคะ นี่ อันนี้ก็คือกัน อันนี้ก็เป็นบ่อลูกกบคือกัน อันนี้ก็เลี้ยงไว้ถ้าขายพันยามแล้งคือกันพี่น้อง ตัวนี้มัน ตัดหางมันเป็นกบน้อยจนจนสิเบิดแล้วพี่น้องตัวนี้ก็ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือกันที่เหลือก็บ่กี่ตัวเนาะ ที่เหลือก็สิเป็น น่าจะออกขาหลังสิเบิดแล้ว เดี๋ยวอีกมือสองมือก็เป็นโตกบ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เป็น บ่อฮวกอีกบ่อหนึ่งแต่ว่าตัวนี้มันสิอยากจางอยู่แล้วก็ เป็น กบ ขนาดใหญ่ค่อนข้างหลายเพราะว่ามัน มันใหญ่บ่ส่ำกันแล้วทีนี้เวลามัน มันเป็นโตกบเนาะมันก็สิมีโตใหญ่โตน้อย อันนี้อีกบ่อหนึ่ง อันนี้ก็กะไว้ว่าเลี้ยง ไว้ถ้าขายพันยามหน้าแล้งพันยามเดือน มกรากุมภาจั่งซี้นะแต่ว่า ก็เลี้ยง ไปเรื่อยเรื่อย เพราะว่าการที่เลี้ยง คิดว่าสิเลี้ยงขายยามแล้งนี่ต้องให้เร่งหัวอาหารให้มันใหญ่ก่อน เอ่อ ประมาณกันยา กันยานี่คือให้มันโตใหญ่ โตใหญ่พร้อมที่จะขายล่ะพี่น้อง เพราะว่าหลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เข้าฤดูหนาวนี่ กบสิบ่กินเหยื่อ กบสิกินน้อยลง แล้วก็กบสิจำศีล เฮ็ดให้กบนี่หยุดการชะลอการเจริญเติบโตนะคะ เพราะว่าซั้นก็สมมุติว่าเราสิเลี้ยงขายไปยามหน้าแล้งประมาณมกรากุมภาเนี่ย เพราะว่าช่วงนี้สิบ่มีกบนะคะ สิบ่มีกบตามธรรมชาติแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะขายได้เรื่อยๆนะคะ <coughs> เราก็ต้องเลี้ยงให้มันใหญ่ก่อน ก่อนสิฮอดเข้าฤดูหนาวนะคะพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นกบโตใหญ่หลายเติบอยู่นะคะ ส่วนบ่อนี้นะคะ ส่วนบ่อนี้ก็จะเป็นบ่อลูกอ๊อดนะคะ เป็นลูกอ๊อดประมาณสิบห้าวันแล้วนะคะพี่น้อง เป็นลูกอ๊อดประมาณสิบห้ามื้อแล้วนะคะ กำลังใหญ่นะคะ บางตัวที่ว่ามันใหญ่แล้วมันก็ออกขาหลังแล้วก็มีนะคะ เป็นบางส่วนแต่ว่าก็ส่วนน้อย แต่ว่าส่วนหลายก็ยังเป็นลูกอ๊อดอยู่นะคะ แล้วก็บ่อนี้ถ้าอนาคต อ่า เป็นลูกกบแล้ว เราก็สิเลี้ยงไปเรื่อยๆคือกันนะคะ ไว้ถ้าขายหน้าฟาร์มเนาะนะคะ ซามที่อั่นช่วงที่ว่ามันบ่ค่อยมีกบขายนะคะ พี่น้องก็ค่อยค่อยเฮ็ดไปนะคะ บ่ได้รีบร้อนบ่ได้ฟ้าวอิหยังนะคะ เพราะว่ามันก็อยู่นำ มันก็อยู่นำเรานะคะ ส่วนราคานี่เราก็ไปว่ากันอีกทีหนึ่งในช่วงนั้น แต่ว่าถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งเนี่ยนะคะ แล้วก็ขายหน้าฟาร์มลูก ลูกอ๊อดก็ขายประมาณกิโลกรัมละร้อยนะคะ พี่น้อง กิโลกรัมละร้อยนะคะ ให้พี่น้องเราได้ไปเอาไปต้มกินเนาะนะคะ ไปเฮ็ดกับข้าวไปผัดกบไปสารพัดนะคะ แล้วแต่พี่น้องเราสิไปเฮ็ดนะคะ แล้วก็เอาไปยัดอั่วก็มีนะคะพี่น้อง นี่ก็เป็นบ่อที่ลูกอ๊อดได้เลี้ยงนะคะ แล้วก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะของฟาร์มของลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ พี่น้องในช่วงเช้าเนาะ มาถ่ายให้พี่น้องเราได้เบิ่ง แล้วก็ส่วนที่เหลือหม้อนี้นะคะก็บ่ทันได้เอาฮวกลงนะคะ เพราะว่าตอนนี้พักกบพ่อแม่พันธุ์อยู่นะคะ รอฝนใหญ่เพิ่นสิมาก่อนแล้วก็จั่งสิเอาลงผสมพันธุ์ เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าฝนมันก็จะงาดออกเนาะ ฝนก็สิเริ่มห่างๆแล้วนะคะ นี่ล่ะพี่น้องถามว่าเลี้ยงหลายบ่ก็บ่ได้เลี้ยงหลายนะคะ พื้นที่ใหญ่บ่กว้างบ่นะคะก็มีอยู่แค่นี้นะคะ พี่น้องถ้าพี่น้องมีปัญหาเกี่ยวกับการเลี้ยงเลี้ยงกบนะคะ พี่น้องสามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยสอบถาม เข้ามาได้นะคะ พี่น้องลูกอ๊อดเองก็สิเข้าไปตอบ ถือเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะ แล้วก็บ่มีผิดบ่มีถูกเนาะนะคะ เพิ่มพูนประสบการณ์ไปเรื่อยๆ หรือพี่น้องเกษตรกรเพิ่งจิจะเข้ามาเบิ่งเข้ามาศึกษา หาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงกบนี่นะคะ พี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้พร้อมนะคะ พี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ลูกอ๊อดลงไปในแต่ละคลิปลงไปในแต่ละมื้อนะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าพี่น้องที่เขามารับชม เขามาเบิ่งสิได้ประโยชน์ และก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องหลายๆท่านนะคะ ที่กำลังมองหาว่าสิเฮ็ดหยังอยู่นะคะสิทำอาชีพหยังสิอวยไปทางใดนะคะ พี่น้องก็หวังว่าพี่น้องสิได้รับความรู้จากคลิปนี้นะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์ในอนาคตนะคะ แล้วก็นำไปใช้ในฟาร์มของพี่น้องได้จริงนะคะ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ